สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไผ่ทรีพ้อยต์ด้วยนะครับ เช้าวันนี้ก็มีบาส WNBA มาฝากกันทั้งสองคู่จะมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่ แต่ไผ่ทรีพ้อยต์หยิบยกให้หน้าช่องตรงนี้ครับ สัก สอง คู่แล้วกัน ก่อนที่เราจะเริ่มไปพูดคุยกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากนิดนึงครับ ฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยละกัน ใครที่อยากจะคอมเมนต์ผลงานดีไม่ดีก็คอมเมนต์ได้เลยครับ น้อมรับทุกคอมเมนต์ครับ และใครอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศภายในครอบครัวบาสของไผ่ทรีพ้อยต์ง่ายๆเลยครับ ปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับ มันจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือใต้คอมเมนต์ก็จะมีทางเข้าครอบครัวบอกอยู่ครับ ก็สองคู่ตรงนี้ครับที่ไผ่ทรีพ้อยต์เอามาฝากกันทางด้านหน้าช่อง คู่แรกให้รอทางด้านวอชิงตันมิสติกน่าจะแพ้ไม่เกิน สิบ คะแนน ด้วยเกมการแข่งขันด้วยเกมการเล่นของมิสติกเองไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น คู่ที่สองครับให้ไปมองบนๆเลย หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหก การันตีมองบนขึ้นเขาขึ้นยอดดอยอย่างแน่นอน สองคู่นี้ครับ ถ้าชื่นชอบก็ตามกันมา ขัดใจก็สวนได้เลย นี่คือบทวิเคราะห์ส่วนตัวของผม ถ้าใครเห็นด้วยก็ตามมาแล้วกันนะครับ ถูกจัดขัดใจสวนกับสองคู่ที่วางไว้ให้ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ